เดี๋ยวรอพี่สื่อแป๊บนึงนะลูกนะ
ได้ครับ
ครับครับผม
นะ
ได้ครับ
เซนค่ะอยากให้พูดเลยค่ะวันนี้เปิดตัวผลิตภัณฑ์เป็นอะไรยังไงบ้างคะ
วันนี้เรียกว่าเปิดทั้งในตัวแบรนด์ก่อนเลยครับ เป็นแบรนด์ชื่อ PIRAMYST ครับ ก็จะเป็นแบรนด์เรียกว่ามีทั้งแบบว่าอนาคตอาจจะมีเครื่องสำอางด้วย แต่ตอนนี้ก็อาจจะมีในเรื่องของแบบอาหารเสริมต่างๆครับผม ซึ่งวันนี้ก็เปิดตัวเป็น FITOXY ครับ ซึ่ง FITOXY ก็เป็นเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของดีท็อกเอง ในเรื่องของระบบย่อยอาหารเองครับผม ซึ่งก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 สูตรครับผมตามสีเลยในข้างๆนะครับผมทั้งนี่มาก่อนเลยอันนี้ก็คือคอมูชะนะครับผมเป็น honey lemon นะครับผมก็จะช่วยเหมือนกันในเรื่องของระบบย่อยอาหารเองใครที่รู้สึกว่าท้องอืดท้องเฟ้อเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือช่วยอย่างมากเลยนะครับผมแล้วก็ไอตัวต่อไปดีกว่าอันนี้เป็นกีวีนะครับผม fruit punch นะครับผมซึ่งตัวนี้ส่วนผสมของเขานี่คือแบบว่าช่วยเหมือนกันใครที่รู้สึกมีปัญหาในเรื่องของระบบย่อยอาหารเหมือนกันในเรื่องท้องเฟ้อนะครับผมก็ถ้ารู้สึกว่ามีปัญหาเนี่ยเขาช่วยได้เต็มๆเลยนะครับผมใครรู้สึกท้องผูกเองเขาก็สามารถช่วยได้ทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นเองนะครับผมแล้วก็นี่เป็นสูตรสุดท้ายเลยนะครับผมนี่สูตรสุดท้ายจะเป็นสีชมพูนะครับผมจะเป็นอาซาอินะครับผมเป็น
อืม เบอร์รี่
อาซาอินะครับผมจริงๆตัวอาซาอิตัวนี้เป็นเบอร์รี่ซึ่งเบอร์รี่นะครับผมมาจากป่าอเมซอนเลยนะ
อืม
ครับผมซึ่งตรงนี้ใครรู้สึกว่ากังวลใจนะครับมีปัญหาเรื่องสัดส่วนเองรู้สึกว่าฉันจะบวมน้ำบวมโซเดียมเวลาทานอาหารแล้วรู้สึกไม่มั่นใจนะครับใครที่อยากเรียกว่าทานมากขึ้นในเรื่องของแบบว่าเฮ้ยกลัวว่าเราจะกินแล้วโซเดียมจะทำให้เรารู้สึกอวบขึ้นอ้วนขึ้นอะไรเงี้ยครับผมตัวนี้แก้ไขปัญหามากครับเพราะเขามีส่วนผสมในการที่ช่วย
อ่าใช่ ครับผม
drain น้ำนะครับผมทำให้เรียกว่าช่วยทับสัดส่วนนะครับผมแต่ทุกๆตัวเนี่ยช่วย
ใช่
drain น้ำอยู่แล้วครับแล้วก็ผสมวิตามินด้วยทางวิตามิน
ใช่
C เองวิตามิน B6 เองนะครับผมที่จะช่วยเรียกว่าบำรุงนะครับผมผิวพรรณเราด้วยนะครับผมเรียกว่าดีตั้งแต่นะครับผมระบบภายในสู่ระบบภายนอกเลยครับ
ใช่ ใช่
ทำไมถึงเลือกเปิดผลิตภัณฑ์ตัวนี้คะ
ตัวที่เป็น FITOXY ใช่ไหมครับจริงๆที่เลือก FITOXY มาก่อนเป็นปัญหาส่วนตัวกับเพื่อนๆครับ
อืม
เรารู้สึกว่าเราเริ่มแก่ขึ้นครับ <laughs> เราเริ่มแก่ขึ้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือบางทีเราเป็นคนกินเก่งครับเรารู้สึกว่าปัญหาในเรื่องของสุขภาพของช่องท้องเองหรือย่อยอาหารเองท้องอืดท้องเฟ้อเองท้องผูกมันเริ่มเกิดขึ้นเรารู้สึกว่าใช่หยิบสิ่งเล็กๆเนี่ยครับมาดูก่อนว่าเอ้ยเราอยากที่จะเหมือนเราทำผลิตภัณฑ์ที่เราทานด้วยเราแก้ไขปัญหาเราด้วยแล้วรวมถึงอยากให้ทุกๆคนเนี่ยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆด้วยก็เลยเลือกที่จะผลิต
ใช่ อืม ไม่เหมือนตอนวัยรุ่นอ่ะอืม
FITOXY ที่เกี่ยวกับดีท็อกนะครับผมเกิดขึ้นมาก่อนแต่ยังบอกตัวความดีท็อกเองเขามีเป็นในการผลิตเรียกว่าไฟเบอร์ที่ช่วยในเรื่องของผลิตโปรไบโอติกสู่นำพาสู่พรีไบโอติกเองอยู่แล้ว
ใช่ ใช่
ประมาณนี้ครับ
ครับ
กลุ่มเป้าหมายอะคะ
กลุ่มเป้าหมายจริงๆผมเล็งเห็นถึงจริงๆเกือบทุกช่วงวัยเลยนะครับที่เรารู้สึกว่าทุกช่วงวัยที่รู้สึกว่าเริ่มมีปัญหาเรื่องระบบย่อยเองหรือบางคนที่รู้สึกว่าตอนนี้ฉันยังไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ว่าเราอยากจะเรียกว่าป้องกันไว้ก่อนอะไรเงี้ยครับผมจริงๆเริ่มแบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยอยากลองทานอะไรเงี้ยก็สามารถมาลองทานได้เลย จะช่วยให้ระบบขับถ่ายเองดีขึ้นเพราะจริงๆระบบขับถ่ายอะครับผมจริงๆทุกวัยนะปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นทุกวัยผมเห็นเด็กๆก็มีปัญหาระบบขับถ่ายละเรื่องเกี่ยวกับ
ใช่
ใช่
ท้องผูกเองท้องอืดเองท้องเฟ้อเองหรือว่าในเรื่องระบบย่อยเองก็สามารถทานได้ทุกวัยเลยครับ
ใช่
พี่เซนมีแผนการตลาดหรือว่าโปรโมชั่นยังไงบ้าง ไหมคะสำหรับ
อืม
ตอนนี้หรือว่า
จริงๆ ตอนนี้เราวางขายครับอยู่ในช่องทางออนไลน์ครับแต่ในอนาคตเราจะมีในเรื่องของ Modern Trade เองต่างๆ รวมถึงนี่การตลาดแรกของเราครับพาน้องๆมา จริงๆ คนกันเองครับคนกันเองครับบิลลี่เองเบฟเองมาเป็นพรีเซนเตอร์ครับเพราะว่าจริงๆทั้งสองคนมีโอกาสได้ลองได้ร่วมแบบว่าดูสูตรต่างๆ
อืม
ด้วยว่าเอ้ยเขาชอบไม่ชอบอะไรยังไง ในเรื่องของผลลัพธ์เองเรารู้สึกว่าเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของเราครับเรียกว่าจับมือกับน้องก้าวก้าวกันไปด้วยกันเนาะน่าจะ
ใช่
อันนี้ก็เป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกๆของน้องๆด้วย
ใช่
นะครับผมก็รู้สึกว่าเราจะพัฒนาไปเรื่อยๆครับรวมถึงอนาคตอาจจะมีผลิตภัณฑ์มากมายของในเครือ PIRAMYST เองนะครับผมเกิดมาอีกเต็มไปหมดเลย ซึ่งเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะได้เห็นกันครับว่าตัว PIRAMYST จะมีสินค้าอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง แต่อาจจะมีให้ทุกคนมาเรื่อยๆ ซึ่งก็จะเกิดจากการปัญหาของพวกเราเองนั่นแหละครับที่รู้สึกว่าเราอยากแก้ไขนะครับผมอาจจะเป็นทั้งอาหารเสริมเองครับอาจจะเป็นแบบลักษณะเป็นแบบนี้เอง
ใช่
หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของเครื่องสำอางเองนะครับผมเร็วๆนี้อาจจะได้เห็นเป็นเครื่องสำอางครับก่อนอีกตัว
อ่า
อืม
หนึ่งเป็นตัวใหม่
ครับผม
ครับ
บิลลี่เบฟนะคะเป็นพรีเซนเตอร์คู่แรกเลยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ เออ โหรู้สึกดีใจและตื่นเต้นมากๆเลยครับที่
อืม
ได้ทางเซนส์แล้วก็ทาง PIRAMYST ให้มาเป็นครอบครัว
ครับ
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าอย่างที่เซนต์บอกครับเราคือคนคุ้นเคยกันที่เราอยู่กันมานานเงี้ยแล้วก็ปัญหาอะไรต่างๆซึ่งมันคือปัญหาที่พวกเราได้เกิดขึ้นจริงๆ
อืม ใช่
ใช
ใช่
ซึ่งก็ดีใจมากๆเลยที่เซนต์ให้พวกเราได้เป็นพรีเซนเตอร์ตรงนี้นะครับ
่
ครับ
แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ลองแล้วก็มีความสุขสุขภาพดีไปกับตัว
ใช่
อืม
PIRAMYST ครับ
ใช่ครับผมตอนแรกก็ได้ลองตัวผลิตภัณฑ์
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าชอบด้วยครับผมเพราะว่ามันตอบโจทย์อะจริงๆเพราะว่าด้วยการที่แบบเราพักผ่อนเองมันไม่เป็นเวลาแล้ว
อืม ครับ
มันส่งผลกับระบบขับถ่ายโดยตรงด้วย
อืม
แล้วทีนี้ไอ้ตัว PIRAMYST นี้มันก็จะมีวิตามินหลายๆตัวเข้ามาช่วยด้วยวันนี้ก็ตื่นเต้นมากมาพี่ๆแฟนคลับมาเยอะมากจริงๆตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่เลยเนี่ย
เชื่อว่าตื่นเต้นนี่สั่นไปหมดเลย
เออ
ตื่นเต้นนะซันนะปกติจะพูด
สั่นไปหมดเลย
ไม่คิดว่าคน
เยอะ
นะฮะ
เยอะขนาดนี้
ใช่
ครับ
อย่างลองทานเราชอบรสชาติไหน
ครับผม เพราะผมชอบกีวีครับผมเพราะว่าตอนนั้นเราได้มีโอกาสได้ลองตอนลางสังหรณ์เนาะแล้วก็ได้
อืม อืม
อืม
ลองมีส่วนในช่วงได้ทดลองรสชาติต่างๆเนาะเราชอบกีวีเพ่ราะว่าผมมีปัญหาทางด้านระบบขับถ่ายซึ่ง
ใช อืม
จะบอกว่าเราเริ่มมีอายุมันก็ไม่ใช่คือมันเป็นปัญหาทุกคนคือผมมันเป็นคนชอบกิน
ใช
เหร่อครับ
เยอะ การที่มีแบบว่า
เฮ้ยเขาเล่นเราอะ <chuckles> เขาเล่นเราเหรอครับเนี่ย
ช่วยเรื่องระบบขับถ่าย เฮ้ยอะไรอะ
แซวแซว
เราเหมือนกันเรามีระบบ
เอออ๋อโอเค
ใช
ขับถ่าย่ ซึ่งผมรู้สึกว่าการที่ระบบขับถ่ายของเราดีอะมันจะทำให้
อืม
ลำไส้ของพวกเราอะ
อืม
สะอาดแล้วก็มาส่งผลต่อด้านผิวพรรณอะไรต่างๆเรื่องสุขภาพอะไรต่างๆดีมากแล้วก็
ใช่
ครับ
ผมชอบรสกีวีมากๆเพราะว่ามันรู้สึกเปรี้ยวเป็นคนชอบกินทานอะไรเปรี้ยวๆอยู่แล้วใช่
อืม เพราะจริงๆคนมองข้ามเนาะคนจะรู้สึก
อืม
ใช่
ว่ากินผลิตภัณฑ์ที่บำรุงผิวเลยแต่คุณลืมไปว่าผลิตภัณฑ์ที่นอกจากว่าคุณบำรุงผิวดีเนี่ยก่อนที่เขาจะรับสิ่งดีๆไปอะข้างในเรา
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช
ต้องเรียกว่าพร้อมที่จะรับด้วย
่
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เบบชอบรสไหนลูกพี่เบบชอบรสไหนลูก
อาซาอิเบอร์รี่ครับผมกลิ่น
อ่า
อืม
พีชด้วย
มันโดนใจเรายังไง
รสชาติเลยอย่างหนึ่งแล้วก็สรรพคุณของมันเนี่ยก็คือช่วยในการคายน้ำอะ
อืม
แล้วอย่างแบบว่ากินโซเดียมเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
มันช่วยได้ดีเลยเพราะว่าถ้าสมมติว่าโอ้โฮมาทำงานแล้วแบบบวมๆมาอย่างเงี้ย
อื เพราะเราเป็นสายหมูกระทะ
ไม่รอด ใช่เราเป็นสายหมูกระทะ
หมูกระทะเรากินกันเยอะมาก
<laughs> เรากินกันเยอะเรากินกันเยอะ
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
ครับ
อย่างพี่เซนถ้าแนะนำแบบคนทั่วไปในแต่ละแบบอายุอย่างวัยรุ่นต้องเป็นแบบ
อืม
รสชาติไหนยังไงครับพี่เซน
จริงๆพูดตรงๆว่าได้ทั้ง3สูตรเลยนะครับแต่ว่าถ้าอยากลองก่อนหลายๆคนแบบอยากลองก่อนมาลองตัว
อืม
Honey Lemon ก็ได้ครับตัวคอมบูชาเองเพราะว่า
ครับ
ตัวเนี้ยเองมีรสชาติที่อร่อยครับหลายๆคนที่รู้สึกว่ารสชาติเป็นยังไงชามะนาวครับ
อืม
ใครชอบกินชามะนาวครับลองสูตรนี้ก่อนได้ครับแล้วเรารู้สึกว่าอยากแก้ไขปัญหาในสูตรไหนก็สามารถใช้ได้ทุกสูตรแต่จริงๆสามารถซื้อ3สูตรไปสามารถทานได้วนๆกันได้เหมือนกันนะครับ
อืม
อืม
ใช่ใช่
เพราะว่าแต่ละอันเนี่ยเขามีส่วนผสมที่แตกต่างกันครับฉะนั้น
อืม
ใช่
ในเรื่องของการบำรุงเองในเรื่องของการช่วยเนี่ยเขามีส่วนช่วยที่แตกต่างกันฉะนั้นถ้าเราอยากจะเรียกว่าเสริมเติมใช่ไหมครับอยากให้ลองทั้ง3สูตรเลยนะครับผมสามารถทานวนกันได้ครับประมาณนั้น
จะมีกิจกรรมอะไรกับ แบรนด์มีกิจกรรมอะไรกับน้องๆบ้างไหมคะกับพรีเซนเตอร์
นี่เลยมีเป็นโปรโมชั่นครับเป็น fansign ยังไงบ้างต้องซื้อยังไงบ้างครับ
ครับผม1แพ็คนะครับในราคา790 บาทลุ้นรับบัตร
อืม
fansign นะครับ50ใบเลยครับผม
ไม่หมดไม่หมดในแบบ3แพ็คนะครับ 1,590นะครับมี150ใบรวมเป็นทั้งหมด200ใบ
ครับ
200 ใบอ่
เลย
ใช่ครับก็จะมีกิจกรรม
า
อืม
fansign ให้น้องๆทั้งหมด 200ใบครับตามราคาที่ซื้อเลยว่าซื้อกี่แพ็คก็จะ
ใช่
ใช่
มีสิทธิ์1 สิทธิ์ที่จะลุ้นว่าเราจะได้เป็น
ใช่
อืม
1ใน200หรือเปล่า
ได้
ใช่ครับ
ประมาณนั้นครับ
หลายคนจับตามองเรื่องของปีนี้มันลงทุนเยอะแล้วอย่างตัวนี้ครับพี่เซนลงทุนไปขนาดไหนลูก
หนักเหมือนกันครับ
เป็นไงฮะ
ก็อย่างที่ได้รู้ว่าลางสังหรณ์ไปก็คือเราคุยกันครั้งที่แล้วขนหน้าแข้งร่วงใช่ไหมครับ
หนักนี่คือ ใช่ครับ
อืม
อันนี้รู้สึกเหมือนผมเริ่มบาง
อ้าว
<laughs> ผมเริ่มบาง
เออ
นะฮะ ตอนเราลางสังหรณ์แบบใกล้ใกล้ปิดเนี่ยครับพอตัดต่ออะไรเสร็จแล้วผมเริ่มบางแล้วเริ่มจากขาขึ้นมาพออันนี้เพิ่มเริ่มเอาคิ้วแล้วครับดึงคิ้วออก
หลัก
ประมาณนั้น
หลักสิบกลางๆหรือว่ายังไงฮะ
ประมาณนั้นครับประมาณเกือบถึงแล้วกันเกือบถึงแล้วกันเกือบถึงใช่ครับ
เพราะว่าแบบตัวในส่วนวัตถุดิบมันก็ต้องแบบไปศึกษาต่างๆมาด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับซึ่งเราก็อย่างตัวคอมบูชาเองหลายๆคนรู้สึกชาคอมบูชาอะไรเงี้ยส่วนผสมที่เราชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยตัวกีวีเองเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีส่วนผสมของอะไรแล้วก็ในตัวของไฟเบอร์ต่างๆซึ่งไฟเบอร์เองครับอันนี้เป็นแบบเรียกว่าเป็นไฟเบอร์ตัวแรกๆที่แบบว่าได้รับจดอย.ของไทยด้วย
อ่
อืม
นะครับผมนำเข้าจากต่างประเทศเองหลายๆชิ้นเองที่มาจากต่างประเทศเรารู้สึกว่าอยากให้เป็นของที่ดีที่สุดให้กับทุกคน
า เออ
ประมาณนี้ครับ
นอกจากจะแบบตัวเองทานเองแล้วอยากให้คนที่เรารักทานด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เห็นพี่บิลลี่บอกบ่นท้องอืดบ่อยเลยต้องทำนิดนึงอะไรอย่างงี้
ใช่ใช้อยู่ระบบทางเดินอาหารของเราเริ่มมีปัญหาครับผม
อะไรอย่างงี้ ใช่ครับ คือผมสองคนเนี่ยคุยกันตลอดเพราะเป็นเรียกว่าพี่น้องท้องอืด
มีอะไรเกิดขึ้น
นะฮะเป็นอะไรเกิดขึ้น
เจอน้ำเจอน้ำ
หลายคนจับตามองค่าตัว
นะฮะเอาพี่น้ำพี่น้ำ
อ๋อพี่น้ำ
ของพรีเซนเตอร์เออ
สมน้ำสมเนื้อครับสมน้ำสมเนื้อครับให้น้องๆเพราะจริงๆเรารู้สึกว่าน้องๆอยากให้น้องๆแบบว่าแบบว่าเป็นพรีเซนเตอร์ให้น้องๆเป็นกำลังใจตัวแรกด้วย
อ่า อืม
ในเรื่องของการทำงานในวงการบันเทิงกัน
อืม
ประมาณนั้น
งั้นพี่เซนอยากอีกครั้งหนึงค่ะช่องทางการขายเราสามารถหาซื้อได้ยังไงบ้าง
ตอนนี้ครับก็สามารถซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์เลยนะครับ Shopee Lazada เองนะครับผมก็ชื่อร้านว่า PIRAMYST นะครับผมพิมพ์เข้าไปในทาง Shopee เอง Lazada เองได้เลยนะครับสามารถกดซื้อได้เลยนะครับผมมีทั้งแบบกล่องเองแล้วก็แบบเป็นหลอดหลอดด้วยมีหลายสูตรนะครับผมทั้ง3สูตรเอง FITOXY นะครับก็ฝากทุกคนติดตามทั้ง3สูตรเองนะครับผมในเรื่องของ Detox ช่วยในเรื่องระบบย่อยอาหารเองท้องอืดท้องเฟ้อหรือว่าในเรื่องของการบวมโซเดียมเองต่างๆนะครับผมก็ฝากติดตามทั้ง PIRAMYST แล้วก็ FITOXY ด้วยนะครับ
เออใช่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ